สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 3 เมษายนนะครับ ประจำวันที่ 3 เมษายน 2567 นะครับผม แนวทางหวยฮานอยนะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่ 27 ติดแล้วนะครับ 27 ติดแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 3 เมษายนนะครับ วันนี้นะครับ งวดที่แล้วนะครับสำหรับงวดที่แล้วผมให้เด่นเลขเด่นก็เข้า คนที่ติดตามผมนะครับ ที่ดูคลิปผมก็เข้าตามมากันติดๆนะครับ ผมงวด ที่ผ่านมาเมื่อวานนะครับ เข้า 4224 นะครับหน่อยพิเศษนะครับ เข้าตัวกลับ วันนี้ผมไม่ได้เอาสมุด โน้ตตัวที่ผมจดไว้มานะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาพูดถึง แนวทางของวันที่ 3 เลยแล้วกันนะครับ ก็แนวทางของเราก็เข้าเป็นงวดที่ 27 ติดเนาะ ไปตามงวดที่ 28 ต่อเลยครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับ ของวันที่ 3 เมษายนนะครับ ผมให้เด่น 058 นะครับ เด่น 058 เลขเด่นนะครับ เด่น 058 นะครับทุกคน ย้ำอีกทีนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 3 เมษายนนะครับ โปรดพิจารณากันด้วยนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 3 เมษายนนะครับ ผมให้เด่น 058 นะครับ เด่น 0 และ 5 และ 8 นะครับผม มาดูชุด นี่ครับ 058 นะครับ วันที่ 3 นะครับ ผมให้เด่น 058 เลขชุด 3 ตัวนะครับชุด 3 ตัวก็จะมี 058 820 582 838 819 558 539 829 นะครับสำหรับเลขชุด 3 ตัวนะครับ เลขชุด 2 ตัวบนล่างก็จะมี 0508 58 82 20 83 81 55 53 39 นะครับ สำหรับนอยนะครับนอยวันที่ 3 เมษายน 2567 นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่ 27 ติดแล้วนะครับสำหรับแนวทาง หวยฮานอยประจำวันที่ 3 เมษายนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับสำหรับอาจารย์โอเล่บ้านนาขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ